ฮ้อนอยู่
กินข้าวกับยายวันนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าว
เออ
มาแล้วจ้ะ มากินข้าวกับคุณยาย ต้มไก่ แกงหน่อไม้ ลาบขม มา ไป เอาบ่ข้าวเจ้า
ไม่เอา แต่ว่าบ่ต้อง แม่เนี่ยบอกว่าข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า เจ้าก็มี ข้าวเหนียวก็มี ดูไก่นี่ กินไม่หมด ต้มไก่ก็แซ่บอยู่
ข้าวเดียว
แต่ร้อนๆ ต้มไก่ก็แซ่บ
เอาอันนั้น ปิ้งให้มันแห้งก็มาสีกตุก
อย่าไปปิ้งมันค่ะ ไม่มีเตา ไม่มีถ่าน
เออ เลือกเอา สมมุติว่าต้มแล้วก็
ต้ม ไปซื้อไก่ทอดมา เขาปิ้งให้เรียบร้อย
นั่นแหละ สีกแล้วก็มาสวบ มาลาบ ข้อยเฮ็ดไปอันนั้น ไปว่าข้อยสิเฮ็ดแนวนี้ ข้อยยังม่วนมันคือแซ่บจังซั่นน่ะ โอ้ เฮ็ดแนวนี้บ่สำหรับไก่แล้วอะ
นี่ก็
เออ สวบเขาว่า
ไก่
ไก่
ไก่ทอดเดชา หาดใหญ่ อร่อยนะเนี่ย ทำเลย กินนี่ก็ไม่กินนั่นแหละ
เอาไปเดียวกัน
แกงหน่อไม้ก็ทำท่าจะไม่หมด
เบิดอีกหลาย แกงแต่หมากบวบน่ะ
หนักมันเหรอ
ซื้อของเขาอันนั้นนะบ่ รถไฟบ่ กินแล้วแกงหมากบวบพาไปกิน ร้องเพลงนะ
แกงหน่อไม้ ภาคอีสานแท้ๆเขาจะใส่ ข้าวเบื่อ
ไปเพื่ออีตู
บ่มี
เบื่อ
เรามีข้าวเบื่อนะ
มันมีข้าวเบื่อเนาะ มีข้าวเบื่อมันจะคนกิน
อืม
เอ็ดผัก
มื้อนี้กินกับสองคนกับยาย งบ180 บาท อย่างเงี้ยที่ซื้อไก่ได้ไหมไก่จากบาทยาย ยายอิ่มไหม ยายอิ่มแล้วค่ะทุกคน